สุขสบายดีท่านผู้ชม สุขสบายดีสู่หม่องสู่บ่อนสู่คู่สู่คน ภายในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อ พบพ้อกับช่องชะนีป่าเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆ ท่านผู้ชม มื้อนี้พาท่านผู้ชมเข้าป่าอีกคือเก่าเนาะ เข้าป่าหาเห็ดท่านผู้ชม เขาเจ้าว่าเห็ดละโงกออกหลายหลาย เฮาก็เลยสะออน เฮาก็เลยมาหาเห็ดกับแม่น้องแก้มบุ๋มท่านผู้ชม มาเบิ่งมาชมกันเลย พอเข้ามาปุ๊บก็เห็นปั๊บเลยท่านผู้ชม ยังบ่ได้ได้เห็ดดอก เฮาก็จอดรถไว้อยู่ในนอกนะ ขี่รถมาเพราะว่าบ้านเฮามันไกลท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม พอแต่เปิดมากะ นี่กะต่าเปล่า น้ำเฮาอยู่กะต่ารถเนาะ พอเฮาเข้ามากะปุ๊บก็เห็นปั๊บเลยนะท่านผู้ชม เห็ดละโงก ที่แม่นเพิ่นออกหลายยังวะ โอ้ย เบิ่งแน่ ชะนีสะออนเด้ เห็ดละโงกเหลืองท่านผู้ชม นี่สุขสบายดีท่านผู้ชม นี่ พ้อเห็ดเผิ้ง เห็ดละโงกบ่พ้อนำเขาเจ้าเนาะ เห็ดเผิ้งเฮาก็เอาท่านผู้ชม นี่ มากับแม่น้องแก้มบุ๋มท่านผู้ชม
สวัสดีพี่น้อง
ได้ส่ำใดเลย หากะมา ว้าย แม่น้องแก้มบุ๋มจะนี่ <laughs> บ่ทันได้พอแกงเลยท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าเฮาก็เข้ามาดอนนี้เนาะ ดอนนี้แหละ เฮาบ่อยากเฮาก็เอามาต้มเอาท่านผู้ชม เฮาสิมาดอนนี้ก่อนนะ ท่านผู้ชม เขาเจ้าบ่เห็นมันบังใบตองเนาะ นี่ เห็นก็เห็นดอกเดียวท่านผู้ชมเอ้ย คือบ่มีคู่นะเฮ้อ แม่นเขาเอาคู่มันไปแล้วบ่จ๊ะ นี่ ผู้ชม อันเดียวอีกแล้ว นี่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม นี่ก็สิเป็นดอกบานท่านผู้ชม ดอกบานเฮาสิบ่เอาตีนทางหลุมเนาะ โอ้ย บานแล้วเป็นยังสีแตกอยู่ ท่านผู้ชม ไข่เห็ดละโงกนั่งกุมกกุมกอยู่ท่านผู้ชม ขนาดเฮามาสวยๆนี่ท่านผู้ชม ถ้ามาแต่เช้านี่สำเพาะเขาเจ้าต้องหาบเมือ อันเขาเจ้าว่าเขาเจ้าหาบเมือท่านผู้ชมเอ้ย เฮามาสวยๆยังเห็น โอ้ นี่เห็ดอันนี้กำลังพ่นดินท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เห็ดละโงกเหลือง ตุบานก็มี ชม เหลือง นี่ บังป่าเนาะท่านผู้ชม เขาเราบ่เห็น ป้า ท่านผู้ชม นั่งกุมกกุมก ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ท่านผู้ชมเห็นอีกแล้ว นี่ท่านผู้ชม เห็ดละโงก นี่ เก็บเห็ดนำกันเด้อท่านผู้ชมเอ้ย วันนี้ชะนีมาหาเก็บเห็ด เข้าป่า อีกคือเก่า เข้าป่ามากับแม่น้องแก้มบุ๋มท่านผู้ชม ขี้ดินท่านผู้ชม จนบานท่านผู้ชมเอ้ย มีไผเห็น บานเฮาก็เอา ท่านผู้ชม เรียงกันสองอันเลย นี่ นานหญ้าแม่น้องอเนยเลย ว้าย เฮาเลาะไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชม พ้ออีกแล้ว เห็ดละโงกดอกจุ้มจุ้มท่านผู้ชม นี่สิบังใบตองไว้ท่านผู้ชม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกนั่นแหละท่านผู้ชม โอ้ย ครึ้มครึ้ม พอเมื่อคืนนี่ก็ฝนตก ก็แห้งเติบอยู่ได้ สนี่ว่าสิมาเยี่ยงเห็ด ไปฝนตกลัดทางก็เลยย่าซะ หากะมาหว่างสวยๆ ท่านผู้ชมเอ้ย นี่ สิบ่ได้บ่พอแกงเนาะ มาลำอันเขาเจ้านี่ เขาเจ้าเยื่องเอาเบิดแต่เมื่อคืนนี้ นี่ท่านผู้ชม พ้ออีกแล้ว เห็ดละโงกเห็นเทื่อละดอกท่านผู้ชมเอ้ย น้อยๆ ตาเฮาก็ดีๆ เลย เฮาเห็นท่านผู้ชม ย่องตาตัวเองอีกซะนี่นะ นี่ท่านผู้ชม เห็ดเผิ้งสมาดอกงามแท้นี่ นี่เห็ดเผิ้ง นี่ท่านผู้ชม ละโงกท่านผู้ชม เห็ดละโงกบาน บานเฮาก็เอาท่านผู้ชม บานเฮาก็เอา มันเป็นทางแยกไปทางใดนี่ท่านผู้ชม สนี่บ่ลงป่าแล้วบาดนี้ แม่น้องแก้มบุ๋ม สนี่จอดรถไว้อยู่พู้นท่านผู้ชม ได้ยินเสียงรถก็สิพาย่างไปเบิ่งรถก่อน เพราะมันโคกไกลโพด เอ้า ในนี่ก็มีหัวอ้อม สิเป็นเห็ดเผิ้งท่านผู้ชม หักตีนมันไว้ โงกมันออกใบตองโปกมันท่านผู้ชม นี่ชะนีก็ได้ดอกบานมันท่านผู้ชม ตามหารถกันท่านผู้ชม จะจอดไว้ในซ้ายตัวเองก็ลงเพราะตัวเอง แม่น้องแก้มบุ๋ม ได้อยู่ ไปหารถเฮา แม่น ได้ในดอนหน้าหญ้าแม่เนย หน้าหญ้านางเนยเพิ่น ถ้าพ่อน้องอันเนยเพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นยังได้ท่านผู้ชม ขนาดเฮามาสวยเฮาก็ยังได้พอแกงเนาะ ฮอด เขาเจ้าฮอดขี่รถฮุนไดมาหาเห็ดท่านผู้ชม <laughs> เอารถฮุนไดมาใส่เอาเลย ป้าโผดโพ มันเป็นเห็ดเผิ้งท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เห็ดละโงกนั่งขมุกขมุกอยู่ อู้ มันกำลังจุ่มฮะ กำลังพ่นขึ้นวิดวิดดินนะ ถ้ามันบ่ายๆ มาหาก็ได้ได้เห็ดนี่เฮ้ย นี่ ฮะ เห็ดเบื่อ ยามฤดูเห็ดออกท่านผู้ชม กะสิมีแต่หาเห็ด เข้าป่า ป้า แม่น้องแก้มบุ๋ม ป้า ป้า เมื่อยันลูกหลานหิวข้าว หากะมาข้าวเช้าน่ะ แม่น้องแก้มบุ๋มหากะมาเฮือนเพิ่น เพิ่นเมือเฮือนนั่นแม่ใหญ่จื้นตั้งแต่เมื่อก่อนน่ะเนาะ ป้า แม่น้องแก้มบุ๋ม
สบายดีพี่น้อง
เจ้าคือหมานแท้
พี่น้อง บัดสิเมือผมมาพ้อเห็ดพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า สามดอกเรียงกันเนาะเว้ยเนาะ
อยู่ตีนโพนท่านผู้ชม
โอ้
ปะ ป้า ได้บักหลายหนึ่ง สนีก็ได้พอแกงท่านผู้ชม
เอาผลเอาเห็ด
อันนี้สนี
เนาะเว้ยเนาะ
เอาเห็ดยังฝนกระตกอยู่
ฝนกระตกกันแล้วกัน
เมือท่านผู้ชม เฮาสิได้เมือละเด้อ คลิปนี้เฮาก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าหน่อยเด้อท่านผู้ชม พบพ้อกันคลิปต่อไปท่านผู้ชมเอ้ย เฮาสิกล่าวคำว่าสบายดี เพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อ ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจเข้ามาหลายๆเด้อพี่น้อง
<laughs> สบายดี โอ้ นี่ในรถเนี่ย
ว่ามา
เอากระต่า
หมดมาแต่ใส่
หมดบ่
3 นาที